เจริญธรรมเจริญสุขท่านสาธุชนคนไอทีที่รักทุกท่าน วันนี้ก็คงจะต้องมาทบทวน เรื่องวิหารธรรมคือธรรมอันเป็นเครื่องอยู่ของศาสนิกชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่เคยได้ให้โอวาทไว้ในช่วงเข้าพรรษาว่า ให้มีสติพิจารณาสัพเพธัมมาอนัตตาติสัพเพธัมมาอนิจจาสัพเพธัมมา ทุกขา ก็คือมีสติพิจารณาความเป็นไปในสภาพธรรมทั้งปวงเนี่ย คำว่าสัพเพธัมมาคือธรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่ อนัตตาคือไม่มีตัวตน อนิจจาก็คือความไม่เที่ยงทุกขาก็คือมันเป็นทุกข์ ดังนั้น การที่เรามีสติระลึกอยู่เนืองๆเรื่องธรรมทั้งปวงไม่เที่ยง ไม่มีตัวตนเป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวงไม่มีตัวตนไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มันก็จะทำให้จิตเราถอนซึ่งตัณหาและอุปาทานความยึดถือ ในธรรมทั้งหลายทั้งปวงคำว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงนี่มันก็หมายรวมไปถึงธรรมในส่วนที่เป็นกุศลและธรรมในส่วนที่เป็นอกุศล แต่กระบวนการที่จะรับรู้ได้ถึงคำว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่มีตัวตนไม่เที่ยงเป็นทุกข์ได้นั้นเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วมันจะรับรู้ มันต้องสั่งสมอบรมตัวรู้ก่อน แล้วกระบวนการสั่งสมอบรมตัวรู้ก็คือการสร้างสติ การสร้างสติซึ่งสติเนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแยกแยะเอาไว้สองสถานหรือสองชนิดก็คือมิจฉาสติกับสัมมาสติ ไอ้มิจฉาสติก็คือสติที่เราหาอยู่หากินหาเลี้ยงดูครอบครัว เอาชีวิตรอด หรือว่าไม่รอดอะไรก็ตามทีแม้กระทั่งการดำรงชีพอยู่ในการที่จะคดโกงเขาสำเร็จประโยชน์ปล้นเขาได้ประโยชน์ หรือว่าทำไร่ไถนาเหล่านี้ก็จัดว่าเป็นมิจฉาสติ เหตุผลก็เพราะว่ายังเป็นสติที่ยังสัมปยุตไปด้วยอวิชชาตัณหาและอุปาทาน คือยังประกอบไปด้วยอารมณ์ของความรักความโลภความโกรธความหลง ยังประกอบไปด้วยเจตสิกคือเครื่องปรุงจิตที่เป็นส่วนอกุศล คือไม่ฉลาด แต่ถ้าเป็นสัมมาสติก็คือสติที่ต้องไม่ประกอบไปด้วยอารมณ์อะไรมีแต่ตัวรู้เฉยๆไม่ประกอบไปด้วยความรักไม่ประกอบไปด้วยความโลภไม่ประกอบไปด้วยความหลงไม่ประกอบไปด้วยโมหะ ไม่ประกอบไปด้วยอุปาทานในขันธ์ทั้งห้า เป็นแต่ตัวรู้เรียกสติตัวนั้นว่าท่านผู้รู้ เมื่อเรามีท่านผู้รู้ตัวรู้และพร้อมที่จะรับรู้ เราจึงจะเอาตัวรู้ท่านผู้รู้และพร้อมที่จะรับรู้ไปรับรู้เรื่องธรรมทั้งหลายทั้งปวงทั้งธรรมในส่วนที่เป็นกุศลและธรรมที่ส่วนเป็นอกุศล เราจึงจะพิจารณาเห็นสภาพธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริงได้ งั้นสิ่งที่อยากจะเตือนท่านที่รักทั้งหลายว่าก่อนที่เราจะกระโดดข้ามไปพิจารณาเรื่องสัพเพธัมมาอนัตตาสัพเพธัมมาอนิจจาสัพเพธัมมาทุกขา มันจะไม่สำเร็จประโยชน์เลยถ้าเราไม่มีท่านผู้รู้ตัวรู้และพร้อมรับรู้นั่นก็คือตัวสติ งั้นจึงจะเห็นได้ว่าตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาในหลวงปู่พยายามจะพร่ำสอน บอกกล่าวชี้นำและก็ตักเตือนให้ลูกหลานและท่านที่รักทั้งหลายพยายามสร้างสติให้มากๆมีสติให้มากๆเจริญสติให้มากๆแล้วก็จะได้รู้จักว่าสติที่เป็นเรื่องถูกต้องเรียกว่าสัมมาสติหน้าตาเป็นยังไงสติที่มันไม่ถูกต้องเรียกว่ามิจฉาสติหน้าตามันเป็นอย่างไร เมื่อถึงคราวเรารู้จักตัวรู้ท่านผู้รู้อย่างชัดเจนแล้วว่าอย่างรู้อย่างโจรก็เรียกว่ารู้ รู้อย่างนักปราชญ์ก็เรียกว่ารู้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกคบเอารู้แบบนักปราชญ์แต่รู้แบบโจรเราจะไม่รู้เราจะไม่เลือกที่จะรู้อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็เอาความรู้ระดับนักปราชญ์หรือรู้อย่างนักปราชญ์นั่นแหละมาพิจารณาสัพเพธัมมาอนัตตาสัพเพธัมมาอนิจจาสัพเพธัมมาทุกขา เพื่อให้เห็นว่า ไอ้ธรรมทั้งหลายที่เรายึดถือกันไม่ว่าจะเสียงด่าเสียงชมเสียงนิยมยกย่องเสียงสรรเสริญหรือไม่ก็สภาพรอบกายเราเนี่ยมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างไร แล้วเมื่อเข้าใจตามนี้แล้วมันก็จะพัฒนาไปสู่กระบวนการที่สติเมื่อแก่งกล้าและกล้าแข็งแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถ ทำจิตทั้งปวงทำจิตให้ผ่องแผ้วแล้วผ่องใสได้ เหมือนกับที่เมื่อเช้าตอนเดินบิณฑบาตก็เห็นหมาตัวหนึ่งของวัดเนี่ยมันเดินเหมือนกับหางตกๆเหมือนกับป่วย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยกำลังจะรักษาจิตทำจิตไม่ให้กระเพื่อมตามอาการที่ตาเห็นหูฟังจมูกได้ลิ้นรับและกายสัมผัส ใจก็ไปจับอยู่ที่หมาพอตาเห็นหมาก็จับอยู่ที่หมาว่าหมาตัวนี้ทำไมมันป่วยมันป่วยเพราะอะไรมันเป็นอะไรถึงป่วยแล้วเมื่อป่วยแล้วมีใครดูแลรักษาไหมเนี่ย จิตมันก็เริ่มที่จะสร้างปัญหาสร้างความเศร้าหมองสร้างความสมเพชเวทนาสร้างความสงสาร สร้างความวิตกกังวล แล้วก็สร้างกระบวนการตำหนิติโจทย์ต่อไปว่าไอ้สมภารทำอะไรอยู่พระทำอะไรอยู่ชาวบ้านทั้งหลายเห็นหมาป่วยทำไมไม่ดูแลรักษา จิตมันก็จะกระเพื่อมตามไป ไอ้ความผ่องแผ้วของจิตมันก็จะหายไป เดินไปได้สักพักก็นึกระลึกรู้ได้นึกขึ้นได้ว่าเอ๊นี่ไม่ถูกแล้วนี่ไม่ใช่ละเรากำลังจะเป็นผู้ไปเดินโปรดสัตว์งั้นเราต้องแข็งแรงทางจิตแข็งแรงทางกายแข็งแรงทางวาจาและแข็งแรงทางใจ จะได้ สัตว์ทั้งหลายจะได้เป็นที่พึ่งคือเราสัตว์ทั้งหลายจะได้พึ่งพาอาศัยเราได้เมื่อเขาใส่ข้าวใส่น้ำให้เรากิน ก็เลยกลับมาดูจิตแล้วก็ทำให้จิตผ่องแผ้วผ่องใสในขณะที่เดินบิณฑบาต กระบวนการอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นหรือจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีท่านผู้รู้ตัวรู้และพร้อมรับรู้นั่นก็คือสติและสัมปชัญญะ งั้นมันต้องฝึกอย่างยิ่งพิจารณาอย่างยิ่งสั่งสมอย่างยิ่งพยายามอย่างยิ่งแล้วก็มีความเพียรอย่างยิ่งเหมือนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสไว้ว่าวิริเยทุกขมัจเจติบุคคลร่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ขอทุกท่านที่รับชมรายการไอทีอินเทอร์เน็ตเนี่ยจงมีความเพียรตั้งมั่น แล้วก็หมั่นที่จะรักษาสติสร้างสติทำให้เกิดสติและเจริญในสติเพื่อจะนำเอาสติ ที่เป็นสัมมาสติสติที่เป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตไปพิจารณาธรรมทั้งหลายทั้งปวงให้รู้ล่วงให้ทะลุปรุโปร่งให้เข้าใจถึงสภาวธรรมแล้วเราจะได้ไม่ตกเป็นทาสไม่อยู่ในอำนาจของธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้นเจริญธรรม